ช่วงนี้ชี้แนะนะครับผมจาก Toze Channel ถ้าคุณมาศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับลำดับและขั้นตอนการไหว้ หนึ่ง ศาลเทพยดาฟ้าดิน สอง องค์เจ้าปู่เจ้าย่า สาม ศาลเจ้าพ่อหนองบัว สี่ ศาลเจ้าที่หรือตี่จู้เอี๊ยะ ห้า พระสังกัจจายน์ แล้วก็ หก องค์เทพฉังง่วนสวยนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับ และเผื่อชาวต่างชาติมาเขาก็มีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีภาษาจีนด้วยครับ <coughs> เขาเรียกว่าสามภาษาเลยนะครับผม เพราะบางคน เอ่อ เป็นคนไทยที่ advance อาจจะอ่านภาษาจีนออกเก่งภาษาจีน หรือบางคนบางทีเป็นคนจีนเลยนะครับ มาเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นครับลำดับการไหว้นะครับ เมื่อกี้ได้เกริ่นกันไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้โห ตอนนี้ก็สวยนะ นี่ครับ ลำดับแรกครับ มาหาตามเลขเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ จุดกราบไหว้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เทพยดาฟ้าดินนะครับ แล้วก็จุดที่สองครับ เดินไปทางด้านนั้นครับ นี่ครับ โอ้โห ใกล้ๆกับหนองบัวเลยครับ วิวสวยๆ นะครับผม จุดกราบไหว้ที่สองครับผม เป็นองค์เจ้าปู่เจ้าย่า แล้วก็ทางด้านนี้ครับ จุดกราบไหว้ที่สามนะครับ เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วนะครับผม ศาลเจ้าพ่อหนองบัวนะครับ ตรงนี้เลยครับ จุดกราบไหว้ที่สามนะครับ นี่ครับ แล้วก็จุดกราบไหว้ที่สี่นะครับผม เป็น อ่า ตีจู้เอี๊ยะนะครับ ใช่ครับ ศาลเจ้าที่เป็นเจ้าที่นะครับ โอเค ขอดูนิดนึง อ่า นะครับ สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็หก หมดแล้วนะครับ นี่ครับ สี่นะครับ <coughs> นี่ครับ มันนี่ครับ เป็นศาลเจ้าที่นะครับ อ่า โอเคต่อไปก็เป็นจุดที่ห้า นะครับเขาเรียกว่าเดินมาตามผมเท่านั้นคุณก็จะได้ ไล่ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกด้วยแล้วก็รู้ตำแหน่งด้วยนะครับว่าอยู่ตรงไหน นะครับ บอกคุณผู้ชมเลยว่า ถ้าจะมาทั้งทีต้องมาให้ถึงจริงๆครับ จะมาแบบไม่ถึงไม่ได้ นี่ครับพระสังกระจาย นะครับผมเป็นจุดกราบไหว้ลำดับที่ห้า นะครับผมและลำดับที่หกนะครับผม นะครับช่างง่วนสวยนะครับ นี่ครับผม ใช่ครับ ครบแล้วครับทั้งหกจุดนะครับผม ส่วนถ้าคุณผู้ชมจะเข้าทางด้านใน ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับซึ่งจะไม่ ไม่ไม่เกี่ยวกับหนึ่งถึงหกนะเพราะว่า ด้านในไม่มีจุดธูปอยู่แล้วนะครับมีแต่ด้านนอกท่านไม่มีจุดธูปถ้าจุดธูปต้องด้านนอกนะครับลำดับที่สองนะไม่ใช่ลำดับที่สองแล้ว ใช่ครับนี่ครับเจ้า ปู่ย่าองค์ ปู่กับย่านะครับ นี่ครับต้องด้านนี้เลยครับ เจ้าปู่ย่าเลยครับนี่ครับ อาจจะมีสะท้อนแสงเล็กน้อยนะครับผมยังไงก็ ผมก็พยายามเข้าให้ถึงที่สุดนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบผมต่อกับแพทและแม็กที่สุดขีดที่จังหวัดอุดรธานีอุดร on the road ครับ